ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆค่ะ ผ้าพันคอสีตะกอทอเชิงราชวัตรเออขออภัยค่ะ ทอยกดอกราชวัตรนะคะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสองเมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นสีฟ้านี่ค่ะ ทอราชวัตรนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นสีฟ้าสวยงามมาก มาตรงเชิงด้านล่างตรงนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นสีเขียวสวยงามพร้อมตุ้งติ้งค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สองค่ะท้องผ้าเอ่อขออภัยค่ะเป็นงานผ้าพันคอเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะทอสีตะกอราชวัตรค่ะท้องผ้าจะเป็นสีเขียวค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะอ้วนให้ชมใกล้ๆสีเขียวสวยงามมากผืนนี้ค่ะแล้วมาตรงเชิงค่ะพี่ๆค่ะเชิงผ้าจะเป็นสีเทาค่ะสวยงามมากขนาดผ้าอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสองเมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สามนะคะผืนนี้เออเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอสีตะกอทอราชวัตรค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าเป็นโทนสีชมพูค่ะสีชมพูสวยงามมากคลาสสิกสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะเหมาะไปเป็นของฝากของขวัญได้ค่ะสวยมากตรงเชิงค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะเป็นเชิงสีเขียวค่ะพี่ๆท่านใดนะคะสนใจผืนนี้นะคะกดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สี่นะคะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอทอราชวัตรสีตะกอค่ะผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นโทนสีเทาค่ะเทาคลาสสิกสวยงามมากนี่ค่ะทอเชิงทอราชวัตรนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เชิงด้านตรงผ้านะคะจะเป็นสีชมพูสวยงามมากพร้อมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดสีแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่ห้านะคะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอทอสีตะกอเอ่อลายราชวัตรนะคะพี่ๆคะผืนนี้ค่ะสวยงามมากนี่ค่ะพี่ๆคะ เป็นงานริ้วค่ะพี่ๆคะทอสลับลายสวยงามมากค่ะตรงเชิงผ้านะคะพี่ๆคะเชิงผ้าด้านนี้จะเป็นสีชมพูนะคะพี่ๆคะสีชมพูแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นสีฟ้าค่ะพี่ๆคะสองสีรวมกันสวยงามมากจ้ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่หกนะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าพันคอสีตะกอราชวัตรนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ทอริ้วค่ะ สวยงามมากทอริ้วนี่ค่ะ สีฟ้าทอสลับกับสีชมพูสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะ ตรงเชิงผ้าจะจะเป็นสีชมพูมีคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสองเมตรรวมคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหกแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะเป็นผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าพันคอผ้าไหมแท้ทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ทอสีตะกอราชวัตรค่ะพี่ๆค่ะทอแบบริ้วสวยงามมากสีฟ้าค่ะพี่ๆค่ะสีฟ้าทอสลับชมพูนะคะ สลับเอ่อสี